Travel Report ชวนมาเที่ยวงานจินตมหานทีสุดยอดประเพณีสี่ภาคลอยกระทง ซึ่งทางแม่โขงร่วมสนับสนุนงานประเพณีไทยสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ณเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกรุงก็ว่าได้ ภายในงานได้มีการประกวดเรือประดับไฟและโชว์สุดอลังการที่ทำเอาแม่น้ำเจ้าพระยาคึกคักกันเลยทีเดียว แบรนด์แม่โขง The Spirit of Thailand แบรนด์แห่งความภาคภูมิใจของคนไทย และเครื่องดื่มไทยสบาย The Signature of Thailand เครื่องดื่มต้อนรับจากแม่โขงที่นำเสนอมนต์เสน่ห์ในแบบไทย ในบรรยากาศแบบสบายๆ ล่าสุดร่วมเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนมหกรรมลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ จินตมหานทีสุดยอดประเพณีสี่ภาคลอยกระทง เพื่อสืบสานประเพณีที่งดงามของไทย งานนี้แม่โขงได้จัดบูธเครื่องดื่มในคอนเซ็ปต์ The Spirit of Thailand เป็นไฮไลท์ที่ให้บรรดาผู้ร่วมงานทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้ลิ้มลอง และดื่มด่ำเสน่ห์เครื่องดื่มไทยแบบชิลๆริมน้ำฮอตถึงขนาดที่เรียกได้ว่ารับแขกกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว หลังจากได้ลิ้มลองเครื่องดื่มสุดพรีเมียมกันแล้ว ทางบูธแม่โขงก็ได้จัดเตรียมโชว์สุดเซอร์ไพรส์ของบาร์เทนเดอร์ที่มาควงขวดโชว์ เรียกว่าทำเอาแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาชม สนุกและตื่นเต้นไปกับโชว์ครั้งนี้มากๆเลยค่ะ แม่โขงในฐานะผู้สนับสนุนหลักงานจินตมหานทีสุดยอดประเพณีสี่ภาคลอยกระทง มหกรรมลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ ร่วมสืบทอดและส่งเสริมประเพณีอันดีงามของไทย ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ใครที่พลาดงานดีๆ แล้วอยากที่จะมาเยือนบูธและลิ้มลองเครื่องดื่มสุดพรีเมียมของแม่โขงอย่างไทยสบาย สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่นี่